เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับลุงในเกมที่มีชื่อว่า Zone โฟร์ Mobile นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงทดสอบนะครับ เปิดทดสอบให้ทดลองเล่นอยู่นะครับ หรือว่า Close Beta เนาะก็จะเปิดประมาณ สี่ห้า วันนะครับ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันว่าเขาจะเหมือนในเวอร์ชัน พี ซี กันหรือเปล่านะครับ เมื่อเราเข้ามาตอนแรกเลยเราก็ต้องสร้างตัวละครใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมได้สร้างตัวละครไว้ก็คือตัวละครสายอาชีพ fighter นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครที่มีให้เราสร้างเนี่ยไม่ให้เราเลือกเล่นเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่อาชีพด้วยกันนะครับ ตอนนี้สายอาชีพที่เขามีให้เราเลือกเล่นจะมีทั้งหมด สี่ อาชีพนะครับ อาชีพแรกก็คือ fighter เนาะสายหมัดนั่นเองนะครับ อาวุธที่เขาจะใช้ได้ก็จะมีมีด มีกระบอง มีหมัดนะครับ หรือว่าสนับมือนั่นเองเนาะ status เขาก็จะเน้นไปที่ค่า strength นะครับ แล้วก็ค่า con หรือว่าค่า เอช พี นั่นเองประมาณนี้นะ ส่วนอาชีพที่ สอง จะเป็น gunner นะครับ โจมตีระยะไกลนะครับ สายอาชีพนี้ใส่อาวุธได้ สาม ชนิดนะครับ ก็จะมีมีด มีดาบ แล้วก็มีปืนนะครับ ค่า status หลักๆของเขาก็จะเน้นไปที่ค่า Dex นะครับ รองลงมาจะเป็นค่า Int กับค่า Wis นะครับ ประมาณนี้ ส่วนอาชีพที่สามนะครับ Dancer เป็นสายโจมตีประชิดเหมือนกัน ค่า status โดยรวมของเขานะครับ จะเป็นสายสมดุลเนาะ เพราะว่าค่า Strength ค่า Dex ค่า Con ค่า Wis เนี่ยจะไม่ห่างกันมากนะครับ ดูสิ Strength สิบแปด Dex สิบแปด นะครับ Con สิบหก แล้วก็ Wis สิบห้า น้อยที่สุดก็คือค่า Int นะครับ อาวุธที่เขาสวมใส่ได้นะครับก็จะมีมีด มีดาบ แล้วก็มีรองเท้าสเก็ตประมาณนี้เนาะ หรือว่ารองเท้าที่ติดใบมีดไว้นะครับ สังเกตได้ที่รองเท้าเลยเนาะ ส่วนอาชีพที่สี่นะครับด็อกเตอร์จะเป็นอาชีพที่ใช้เวทมนต์ในการโจมตีเป็นหลักนะครับ ค่า status ของเขาก็เลยเน้นไปที่ค่า Int เป็นหลักนะครับ รองลงมาก็เป็นค่า Wis นั่นเองนะครับ อาวุธที่เขาสวมใส่ได้ก็จะมีมีด มีดาบเหมือนกัน แล้วก็มีคาถาหรือว่า staff นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในตัวเกมกันว่าจะเหมือนใน พี ซี หรือเปล่านะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีแผนที่ให้เรากดดูได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรากดแผนที่ไปเลยนะครับ ตัวละครเราก็จะเดินไปให้เลยนะครับ ภายในแผนที่ก็จะมีระบบร้านค้านะครับต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหนังสือ skill หรือว่า skill book นั่นเองนะครับ อันไหนที่เราเรียนไปแล้วนะครับ เขาจะขึ้นว่าเป็นเจ้าของนะครับ หรือว่า skill ไหนที่เราอยากจะเรียนเราก็สามารถมากดดูได้นะครับ ตรงแว่นขยายเนาะ อันนี้เขาจะบอกไว้ว่าใช้ได้เมื่อเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้จะเพิ่มพลัง Wis แล้วก็ Magic Defense เพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกไว้เนาะ ส่วน skill อื่นๆนะครับ เราก็มากดดูก่อนจะซื้อก่อนก็ได้นะครับ สามารถใส่ของเพิ่ม weight เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่เพิ่มให้เราบรรจุน้ำหนักได้มากขึ้น เกมนี้นะครับจะมีระบบที่ น้ำหนักเต็มด้วยหรือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระบบที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้รับโดยการสะสมใบไม้สี่แฉกอันนี้นะครับ เราสามารถเติมได้เนาะ โดยการมาซื้อนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วส่วนของ skill นะครับ อันนี้จะเป็น skill ทั้งหมดที่เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill passive หรือว่า skill active นะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันเนาะ มีข้อมูลของแต่ละ skill ให้เราเลือกใช้งานอยู่นะครับ เราสามารถดูชื่อ skill แล้วก็หา skill มาใช้ได้เนาะ ในหมวดนี้นี่ เรากลับมาดูทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องหมายตกใจอันนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการ quest ต่างๆเนาะ ก็จะเป็น quest หลัก quest รองอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถมาทำซ้ำได้เนาะ จะมี quest ที่เราสามารถทำซ้ำได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบอกไว้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ จัดการ monster ทั้งหมดที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของระบบต่างๆภายในเกมนะครับ กดที่ขีดสามขีดเลยนะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเลเวลเราผ่านหรือว่าเราผ่านเรื่องไปเรื่อยๆ ระบบต่างๆ พวกนี้ก็จะเปิดให้เรานะครับ เรามาดูที่ระบบร้านค้ากันก่อนเนาะ อันนี้เป็นตลาดกลางเนาะ อันนี้ก็จะเป็น รายการที่เราสามารถเอาของมาขายได้นะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ตอนนี้ผมไม่มีของที่จะขายนะครับ มาดูรายการซื้อกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นพวกใบเสริมนะครับ ใบเสริมเอ่อความ แข็งแกร่งให้กับเกราะ เครื่องประดับนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังสือ skill อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน weapon ก็มีนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอาชีพเราก็มาดู สายอาชีพของเรา แต่ตอนนี้ยังไม่มีขายเลย อันนี้อะไรบ้างเนี่ย มาดูมีดก่อนไม่มีขาย sword ดาบก็ไม่มีขาย มาดู เสื้อเกราะกันบ้าง อ้าว ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรขายเลย ตอนนี้ตลาดยังโล่งอยู่เนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ มีอยู่แค่นี้เองเนาะ เพราะว่าผู้เล่นช่วงแรกๆ ก็ยังเลเวลไม่สูงนะครับ ก็ยังล่าบอสหรือว่าหาของจาก monster มาขายไม่ได้เนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับ ทางด้านซ้ายบนก็จะมีช่อง Equipment ต่างๆ หรือว่าของสวมใส่ต่างๆ ที่เราสวมใส่อยู่ แล้วก็ข้อมูล status นะครับ อ่ะ อันนี้ผมลืมอัพเนาะ เมื่อเรามาดูที่ status นะครับ เรากดอัพอันไหนไป เขาจะบอกเป็นตัวหนังสือเขียวๆเลยนะ ว่าเราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหม นี่เราสามารถลบได้ ถ้าเกิดว่าเราอัพค่า Dex ล่ะ จะเป็นยังไง จะได้อะไรเพิ่มขึ้นมา ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ตรงสายอาชีพเนาะ แล้วถ้าเป็นค่า Con เรามาอัพค่า con นี่ ค่า con จะเพิ่มอะไรบ้าง เอช พี Recovery นะครับ แล้วก็ Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักในการบรรทุกเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ค่า int เรามาดูค่า int กันบ้าง ค่า int เราจะได้ Max เอ็ม พี นะครับ หรือว่าค่า mana เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ความแม่นยำของเวทมนต์ แต่สายอาชีพของเราเป็นสายอาชีพที่โจมตีประชิดนะครับ ค่าอันนี้เลยไม่ค่อยจะจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่อัพดีกว่านะครับ ส่วนค่า Vis นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายประชิด fighter เนี่ยอัพเราจะได้อะไรนะครับ ก็จะได้ Magic Defense หรือว่าค่าป้องกันเวทนะครับ เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ค่า Max เอ็ม พี หรือว่าค่า mana เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่อัพ ขออัพเป็น Strength ไปก่อนนะครับ โอเค เราก็มาดูเมนูส่วนของค่า status ต่างๆ ไปแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น quest ที่เราสามารถกดทำได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น quest ต่างๆนะครับ นี่เป็น quest รายวันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรากดตรงนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการเก็บเลเวลดีกว่านะครับ หรือว่าการทำ quest ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง กดที่ quest ได้เลยนะครับ ตอนนี้เขายัง warp ฟรีให้เราอยู่เนาะเขายัง warp ฟรีให้เราอยู่ เดี๋ยวเรากดไปเลย เราได้มาถึงสี่แยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ quest ที่เราต้องทำก็คือจัดการซอมบี้ที่สี่แยกนะครับ เราก็กด auto ไปได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการล่าซอมบี้ให้เราหรือว่าโจมตี monster ให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาโจมตีอัตโนมัติไปนะครับ เรามาดูในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์ดีกว่าเนาะ ให้เรากดมาที่เอ่อเขาเรียกว่าใบใบอัปเกรดดีกว่า ผมขอเรียกว่าใบอัปเกรดนะครับ อุปกรณ์ไหนที่ทำการอัปเกรดแล้วเขาจะมีตัวหนังสือสีเขียวๆนะครับ พร้อมเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นั่นคือบวกหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ขอบวกอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ไปเพิ่มพลังกดขึ้นไปเลยนะครับ ได้แล้วแป๊บเข้าให้ปึ๊บไปชิ้นที่สองนี่แน่ก็คือ อันนี้คือบวกแตกนะท่านผู้ชมอ๋อบวกแตกไปแล้วท่านผู้ชม เสื้อผมแตกไปเลย มา มีอัตราการบวกสำเร็จกับไม่สำเร็จด้วยนะท่านผู้ชม แย่เลยผมเสียเสื้อไปหนึ่งชิ้นเลยนะครับปึ๊บอ่ะเรียบร้อย เราบวกหนึ่งไว้ก่อนทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธเนาะ เราสามารถตีบวกอาวุธได้เหมือนกัน นี่ดูซิว่าเราจะขึ้นบวกสามได้ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะแตกป่ะเออบวกสามสำเร็จโอเค ตอนนี้ก็ทำ quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองเราก็กดรับ quest ได้เลยนี่ เราได้ใบตีบวกมาอีกแล้วนะครับอ่าเราก็ได้ของรางวัลเป็นใบตีบวกเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้เรากำจัดซอมบี้ไปอยู่ที่สิบเก้าตัวนะครับ เราต้องล่าทั้งหมดสามสิบตัวเนาะเอ้ยกดเพิ่มเลือดก่อน จะตายเอาท่านผู้ชมจะตายเอา นี่บรรยากาศภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการล่า monster ต่างๆเนาะล่าซอมบี้ นะครับล่า monster ก็จะเป็นประมาณนี้เลย skill เรามาใส่ช่องตรงนี้นะครับ เราก็กดใช้ได้ปึ้งเขาให้นี่ นี่เราก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เงินนะครับ ตอนนี้เหลือ สี่ ตัว ล่าซอมบี้ สี่ ตัวแล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำ quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้รับรางวัลเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินนะครับ โอเค แล้วก็จะมี quest ให้เราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลก็ up แล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ